สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดาราสตาร์ movie คลิปนี้จะนำเสนอการเปรียบเทียบอดีตและปัจจุบัน นักแสดงภาพยนตร์เรื่อง สุริโยไทย สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผ่านมาแล้ว ยี่สิบสี่ ปี เหล่านักแสดงจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง ไปรับชมกันเลย ก่อนรับชมขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
หม่อมหลวงปิยาภัสร์ ภิรมย์ภักดี รับบทพระสุริโยไทย ตั้วศรัณยูวงษ์กระจ่าง รับบทพระเทียนราชา หรือสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ กบพิมลรัตน์ พิศลยบุตร รับบทพระสวัสดิราช หรือพระวิสุทธิกษัตรี และพระสุริโยไทย วัยสาว นกฉัตรชัยเปล่งพานิช รับบทขุนพิเรนทรเทพ หรือสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช อ้อพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง รับบทพระชัยราชา หรือสมเด็จพระชัยราชาธิราช ใหม่เจริญปุระ รับบทท้าวศรีสุดาจันทร์ หรือแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ จอนห์นี่แอนโฟเน่ รับบทขุนวรงศาธิราช นกสินจัยเปล่งพานิช รับบทท้าวศรีจุฬาลักษณ์ หรือพระมเหสีจิตรวดี หนุ่ยอำพลลำพูน รับบทขุนอินทรเทพ หรือเจ้าพระยาศรีธรรมราชาโศก สรพงษ์ชาตรี รับบทหมื่นราชเสน่หา นอกราชการ ป๊อกสุภกรกิจสุวรรณ รับบทหลวงศรียศลานตากฟ้า สาวรรณสาทองวิเศษ รับบทพระอัครชายา ในสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สี่ พิสารอัครเสรณี รับบทสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ต่ายเพ็ญพักสิริกุล รับบทพระนางจิรประภามหาเทวี ทาริกาธิดาทิต รับบทพระสนมอินทรเทวี ในสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สี่ แมนสุภกิจตังทตะสวัสดิ์ รับบทพระเจ้าตะเบ่งชเวตี ก้องสหรัฐสังคปรีชา รับบทพระเจ้าบุเรงนอง โอวรุฒวรธรรม รับบทสีหตู สมบัติเมธานี รับบทเมงเยสีหตู สะอาดเปี่ยมพงสาร รับบทออกยามหาเสนา มานพอัศวเทพ รับบทออกยาสวรรคโลก กรุงศรีวิไล รับบทออกยาพิชัย สุชาวพงษ์วิไล รับบทสมเด็จพระอาทิตยวงศ์ หรือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สี่ จิราวดีอิสรังกูลณอยุธยา รับบทปริก สามารถพยัคฆ์อรุณ รับบทไอไป เขาไซแกเล็กซี่ รับบทไอเป๋ ปวีณาหงสกุล รับบทแม่ของพระสุริโยไทย เมจิรนันท์กิจประสาน รับบทพระเทพกษัตรี วิทยาโกมลฐทิติการ รับบทพระเยาวราช หรือพระเทียนราชา วัยเด็ก ยานีตราโมท รับบทออกยาราชภักดี แรมวรธรรม รับบทพระยาจักรี ยอดฉายเมฆสุวรรณ รับบทมหานาค ไพโรจน์ใจสิงห์ รับบทหมื่นด่างล้าน อุ๋มรุษยาเกิดฉาย รับบทเท้าศรีสุดาจันทร์วัยสาว จรัสพงษ์สุรสวดี รับบทขุนพินิจ อรัญญานามวงศ์ รับบทแม่นมทองสุข นาถผู้วันใน รับบทออกยาศรีสุรินทร์ ประชาธรรมมน รับบทพระยอดฟ้า เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ รับบทมหาอุปราช หรือจันบ้านมหาโลก รณฤทธิชัย รับบทตโดธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพระเจ้าแปร
และยังมีนักแสดงอื่น ๆ อีกมากมาย ถ้าข้อมูลหรือรายชื่อผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้ทำการเปรียบเทียบอดีตและปัจจุบันหนัง หรือละครเรื่องไหนคอมเมนต์บอกแอดหน่อยครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ